ไม่ว่าคุณจะเจออะไรมานะคะ สิ่งที่คุณต้องทำตอนนี้คือการพักสงบ หากคุณอยู่ที่ทำงาน ไม่สามารถหลับตาพักสงบได้ เพียงแค่คุณสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ก็จะเป็นการช่วยให้ร่างกายของคุณนะคะ หยุดการหลั่งสารคอร์ติซอล ถ้าสารตัวนี้ค่ะ ออกมาจากร่างกายเยอะเกินไป ก็จะทำให้สุขภาพของคุณนั้นไม่ดีเลย ความดันขึ้น หัวใจทำงานหนัก และอื่นๆอีกมากมายที่คุณคาดไม่ถึงเลยล่ะค่ะ สิ่งที่คุณต้องทำในขณะนี้นะคะ คือการหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกอย่างช้าๆ มินตั้นจะนำคุณเข้าไปสู่การจดจ่อที่ลมหายใจ หายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกช้าๆ หากคุณอยู่คนเดียวคุณสามารถหลับตาลงได้นะคะ เมื่อคุณทำจิตใจให้เงียบสงบ คุณกำลังหยุดความคิด เมื่อคุณหยุดความคิด ความรู้สึกของคุณจะค่อยๆดีขึ้น คลื่นความคิดของคุณจะสูงขึ้น ธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ คือต้องการคลื่นที่สูงค่ะ การรักษาคลื่นที่สูง คือความสงบ ความรัก ความชื่นชมยินดี การให้อภัย การให้อภัยคือเพื่อตัวคุณเอง เพื่อสุขภาพร่างกายของคุณ เวลาที่คุณอยู่ในคลื่นสูง คุณกำลังกลับเข้าสู่ธรรมชาติของคุณ คุณกำลังได้เชื่อมต่อกับพลังงานต้นกำเนิดของคุณจากเบื้องบน และตัวตนภายในของคุณ ตัวรู้ตัวในของคุณ ก็รู้ ตัวตนภายในของคุณ ชอบความสงบ หากคุณไม่สบายใจ กังวล เป็นทุกข์ ความรู้สึกนั้นไม่ใช่ธรรมชาติของคุณ ให้คุณกลับมาจดจ่อที่ลมหายใจของคุณ ปลดปล่อยคลื่นลบๆ ต่างๆ ออกไปจากร่างกายของคุณ เพื่อให้คุณได้กลับ มาสู่ธรรมชาติในตัวคุณ ตอนนี้ให้คุณอยู่ที่ลมหายใจ หากความคิดของคุณในตอนนี้กำลังคิดเรื่องเดิมๆ เรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดี ให้คุณหยุดแล้วพูดในใจ หรือจะพูดออกมาก็ได้ ให้คุณพูดว่า ปล่อย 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 พูดจนคุณรู้สึกว่าสงบ เราอาจจะทุกข์ เพราะไม่ได้ดั่งใจเรา เราอาจจะทุกข์ เพราะผลออกมาไม่เป็นแบบที่เราอยากให้เป็น ไม่เป็นไร ปล่อย ปล่อย สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ค่อยๆผ่อนลมหายใจออกมาทางปากอย่างช้าๆ จดจ่อความสนใจไปที่ลมหายใจ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ จากนั้นค่อยๆผ่อนลมหายใจออกมายาวๆ ปล่อย ปล่อย หายใจลึกๆ ให้เต็มปอด ค่อยๆปล่อยลมหายใจออกมาอย่างช้าๆ ตอนนี้คุณยังคงจดจ่อที่ลมหายใจเข้าออก มินตั้นจะปล่อยให้คุณอยู่กับลมหายใจของตัวคุณเองสักครู่หนึ่ง หากคุณอยู่คนเดียวให้คุณหลับตา แต่ถ้าคุณไม่สามารถที่จะหลับตาได้ หากคุณไม่สะดวก ให้คุณลืมตา แล้วก็หายใจลึกๆ ตามที่มินตั้นนำคุณอยู่ขณะนี้ มินตั้นจะกลับมาอยู่กับคุณเป็นช่วงๆ เวลาที่คุณได้ยินเสียงมินตั้นกลับมาอีกครั้ง คุณจะไม่ตกใจ แต่คุณจะรู้สึกสงบ ผ่อนคลาย ปล่อย ปล่อย ขณะที่คุณจดจ่อกับลมหายใจอยู่นี้ คุณกำลังเปิดโหมดรับสิ่งดีๆ แทนที่สิ่งลบๆ คุณกำลังล้างพลังงานลบ สิ่งดีๆจะเริ่มต้นเข้ามาหาคุณ เมื่อคุณมีความคิดที่กวนใจ ให้คุณกลับเข้ามา ปล่อย ปล่อย คุณทำดีแล้ว แทนที่คุณจะมีอารมณ์โกรธ โมโห ฉุนเฉียว แต่คุณเลือกที่จะพักสงบ เป็นการช่วยให้ร่างกายของคุณ หยุดการหลั่งสารสร้างความเครียด คุณทำดีแล้ว คุณเลือกที่จะพัฒนาจิตใจของคุณ คุณเป็นคนที่พัฒนาแล้ว คุณรักร่างกายของคุณ คุณรักตัวตนภายในของคุณ เพราะคุณเลือกสิ่งดีให้กับตัวคุณเอง คุณเคารพตัวคุณเอง ผู้ที่พัฒนาทางจิตใจแล้ว ย่อมเลือกสิ่งดีให้กับตัวตนภายใน นั่นคือ การเลือกความสงบ ความสุข ตอนนี้นะคะ ให้คุณขอบคุณตัวคุณเอง ที่เลือกสิ่งดีให้กับตัวคุณ เพียงแค่คุณทำแบบนี้ค่ะ สิ่งดีๆก็จะเข้ามาในชีวิตของคุณ ง่ายกว่าที่คุณจะเลือกโกรธ การที่คุณเลือกโกรธ โมโหฉุนเฉียวผู้อื่นนั้นนะคะ มันก็เหมือนกับว่าคุณกำลังดื่มยาพิษ แล้วก็คาดหวังให้คนอื่นเนี่ยได้รับพิษจากการที่คุณทำ แต่คนที่รับผลจริงๆก็คือตัวคุณเอง เวลาที่มีใครมาทำร้ายจิตใจของคนเราอะค่ะ ไม่ว่าเขาจะพูดอะไรก็แล้วแต่ หรือทำอะไรไม่น่ารักกับเราก็แล้วแต่ เขาอาจจะพูดหรือทำแค่ครั้งเดียว แต่คนที่ทำร้ายตัวเราเองจริงๆอะค่ะ ก็คือคนที่เอากลับมาคิดหลายๆครั้ง ย้ำคิดย้ำทำ ดังนั้นนะคะ คีย์สำคัญที่มินตันอยากจะบอกก็คือให้คุณปล่อยวางค่ะ มนุษย์อะค่ะ จะพัฒนาจิตใจได้สูงอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกที่จะตีความเหตุการณ์ความหมายนั้นว่าอย่างไร ฟังคำนี้ของมินตันให้ดีๆนะคะ เหตุการณ์ทุกเหตุการณ์จะไม่มีความหมายเลย ถ้าเราไม่เลือกให้ความหมายกับมัน เหตุการณ์ทุกเหตุการณ์นะคะ มันจะไม่มีความหมายเลย ถ้าเราไม่ไปเลือกให้ความหมายกับมัน การดูแลรักษาจิตใจอะค่ะ เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ที่เราจะต้องดูแล ให้คิดไปเลยค่ะว่าเราจะไม่ไปให้ค่ากับเหตุการณ์ต่างๆ มากกว่านอกเหนือจิตใจของเรา เพราะตอนนี้ค่ะคุณรู้แล้วว่าเวลาที่คุณแสดงอารมณ์ลบๆออกมาหรือว่า แสดงคำพูดดีๆไม่ดีออกไปเนี่ยค่ะคุณก็กำลังทำให้ตัวเอง ดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีเข้ามา มันก็จะทำให้สุขภาพของคุณนั้นแย่ลง แต่ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะมินตั้นเชื่อเลยค่ะว่าคุณเป็นคนที่พัฒนาจิตใจแล้วไปอีกระดับหนึ่ง แล้วก็อย่าลืมใช้ชีวิตแบบขอบคุณสิ่งต่างๆทุกวันนะคะตามคลิปที่มินตั้นได้ทำไว้นะคะแล้วคุณก็จะได้เจอในสิ่งที่คุณอยากจะเจอแล้วคุณก็จะไม่ได้เห็นในสิ่งที่คุณอยากจะไม่เห็นค่ะเพราะคุณนั้นเลือกที่จะพัฒนาจิตใจเลือกที่จะพบความเจริญรุ่งเรือง ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะมินตั้นฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้มินตั้นทำคลิปดีๆออกมา มินตั้นก็ขอให้คุณนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีความสุขมีสุขภาพที่ดี มีความเจริญรุ่งเรืองทั้งการงานและการเงิน เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะมินตั้น Mindset ชีวิตขาขึ้นสวัสดีค่ะ